สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารการฟุตบอลไทย ฟุตบอลอาเซียน และฟุตบอลเจลีกกับผมยอดี้ประเสริฐมณีรชัย นักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ อี พี นี้นะฮะก็ไปเกาะติดนะครับที่ความเคลื่อนไหวนะครับของทัพนักเตะฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่ได้ก็มีการเตรียมความพร้อมนะฮะก่อนเข้าร่วมการแข่งขันนะครับในศึกฟุตซอลหญิงสองรายการในปีนี้นะครับซึ่งทีมชาติไทยชุดนี้ก็อยู่ภายใต้การคุมทัพของโค้ชโอธนาธรสันทนาประสิทธิ์นะฮะในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับทางฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้นะฮะก็ได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบเอ็ด นักฟุตซอลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเตรียมฝึกซ้อมก็ไล่เรียงรายชื่อแต่ละตำแหน่งไปเลยนะครับดังต่อไปนี้เริ่มที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับสศิประภาสุขเสนหนึ่งฤทัยสรหงษ์ชิดชนกนิมวันอาทิตนาธรบัวสองศรีนะครับผู้เล่นแนวรับก็ประกอบไปด้วยหทัยชนกเทพคุณณัฐมนอาจกล้าเพชรดาวล้วนแก้วพันวษากิ่งทองนะครับต่อกันที่ผู้เล่นแนวรับและริมเส้นมีรายชื่อของลลิดาชิมพบุตรเจนิสตานุนาบีปฏิตามูลโพนะครับผู้เล่นริมเส้นมีเจนจิลาบุภาแสงระวีมีขำสุธาสินีขันหมื่นวัยสสิการทองดีสวภาตรางาน้ำทิพย์นินปานกันขณะที่ตำแหน่งผู้เล่นกองหน้าตัวเป้านะครับก็มีดาริกาเพียรพายลุนแพรพลอยหัวใจเพชรอาริยาแซ่เตินสุชานาถนาคใหม่นะครับนี่ก็เป็นรายชื่อทั้งหมดของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้นะฮะ ยี่สิบเอ็ด คนนะครับจะเริ่มฝึกซ้อมนะครับในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะครับณอาคาร เอฟ เอ Thailand ซึ่งก็ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้ก็จะมีโปรแกรมแข่งขันนะครับสองรายการสำคัญนะฮะก็ในศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับซึ่งก็ไทยแล้วก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้สำเร็จก็จะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และจากนั้นนะครับจะต่อที่ศึกฟุตซอลหญิงในกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ซึ่งครั้งนี้ประเทศไทยเราก็เป็นเจ้าภาพนะครับ ก็จะแข่งขันระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่ก็เป็นรายชื่อและก็โปรแกรมรายการสำคัญนะครับ ภาพใหญ่ของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ หากมีความเคลื่อนไหวทางฟุตบอลไทยสายดีก็จะนำมาอัปเดตนะครับให้แฟนบอลไทยได้ติดตามกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดีนะฮะก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดีสวัสดีครับ